สวัสดีค่ะ เก้าอี้เดินทางย่างก้าวของคนท่องโลก วันนี้พบกับดิฉันลิปดาจันทรศักดิ์
และผมธีรภาพโลหิตกุลสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณลิปดาครับ
ค่ะ คุณธีรภาพคะ วันนี้เนี่ยนะคะ คุณธีรภาพบอกดิฉันว่าจะชวน ท่านผู้ฟังเนี่ยไป ฟังตำนานสมุนไพรประทินผิวสาวพม่า หรือว่าที่เราจะเรียกกันสั้นๆว่ามหัศจรรย์ทานาคา
ใช่ครับ ครับ
แหมแค่ฟังตอนนี้เนี่ยสาวๆหลายคนก็เริ่มตั้งอกตั้งใจฟังแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เราเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ครับก็เวลาที่ผมเดินทางไปทำสารคดีเนี่ยนอกเหนือจากถ่ายภาพวัดวาอารามปราสาทพระราชวังวิวทิวทัศน์แล้วเนี่ยเราก็จะถ่ายภาพบุคคลนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าแต่ละถิ่นที่นั้นคนที่อยู่ในถิ่นที่นั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรมีวิถีวัฒนธรรมอย่างไรแต่งกายอย่างไรสวมหมวกประเภทไหนนะครับแต่เวลาที่เราโคลสอัพไปที่หน้าสตรีแล้วเนี่ยพอเราเอาภาพมาดูเนี่ยใบหน้าของสาวพม่าหรือชาวพม่าไม่ใช่เฉพาะสาวๆนะครับตั้งแต่เด็กไปจนกระทั่งถึง คุณย่าคุณยายเนี่ยจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่เด่นชัดมากเลยก็คือการมีแป้งสมุนไพรที่เรียกว่าทานาคาทาอยู่ที่หน้านะฮะเป็นวงกลมบ้างเป็น ริ้วๆบ้างนะครับบางทีก็ทำเป็นรูปใบไม้ติดอยู่ที่แก้มบ้าง เพราะฉะนั้นไม่มีภาพของผู้หญิงในประเทศไหนในเอเชียที่จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเท่าสาวพม่าอีกแล้วก็เหตุเป็นเพราะว่าพวกเขาใช้สมุนไพรที่ผมเรียกว่าเป็นความมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับที่เรียกว่าทานาคานะครับออกเสียงแบบชาวพม่าว่าทานาคา
ค่ะ ก็ขออนุญาตออกเสียงเหมือนคุณธีรภาพนะคะ ทานาคาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณลิปดาครับ
ค่ะ จริงๆแล้วมันเป็น
ตานา ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นวัฒนธรรมของคนพม่า หรือมันมาจากชาติใดคะ
พอเราสืบสาวเราเรื่องไปแล้วเนี่ยต้องพูดว่า เนื่องจากว่าต้นรากทางวัฒนธรรมของสุวรรณภูมิหรืออุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามาจากอินเดียนะครับอินเดียนั้น มีธรรมเนียมในการเอาไม้หอมที่เรียกว่า sandalwood เนี่ยนะฮะมาทาที่หน้านะครับหรือว่าที่สันจมูกโดยเฉพาะเด็กที่เกิดใหม่นะครับในราชนิกูลหรือพระบรมวงศานุวงศ์นั้นก็จะต้องทาแป้งทำจากไม้หอม sandalwood เนี่ยที่จมูกนะและหรือที่แก้ม ธรรมเนียมนี้เนี่ยก็ส่งต่อมายังชนชาติมอญชนชาติมอญนั้นถือว่าเป็นหน้าต่างบานแรกของอุษาคเนย์หรือสุวรรณภูมิหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่รับเอาวัฒนธรรมอินเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นประเพณีการนุ่งสโลงการสาดน้ำสงกรานต์เนี่ยนะครับมอญรับจากอินเดียก่อนใครๆทั้งนั้นเลยรวมทั้งศาสนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชาวมอญก็รับเอา ธรรมเนียมการทำเครื่องหอมที่ใบหน้ามานานแล้วแต่ว่าแซนดัลวูดหรือไม้หอมใน ที่ราบลุ่มอิราวดีนั้น มันหาได้ไม่ง่ายเท่ากับในเขตชมพูทวีปนะครับก็ปรากฏว่ามีการไปค้นพบต้นไม้ชนิดหนึ่งในเขตอิราวดีตอนเหนือนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือแถบเมืองพุกาม มันเดเลแถบนั้นนี่นะครับซึ่งเป็นเขตแห้งแล้งกึ่งทะเลทรายหรือ dry zone มีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าตนาคาตัวแก่นของไม้เนี่ยอาจจะไม่หอมแต่ว่าเปลือกของมันเนี่ยคนมอญสมัยโบราณค้นพบว่าเมื่อมาถูกับหินแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้ได้แป้งสีเนื้อนะครับสีน้ำตาลอ่อนซึ่งมีกลิ่นหอมก็เลยเกิดธรรมเนียมเอามาทาที่ใบหน้านะครับต่อมาเมื่อชาวมอญโดนชาวพม่าบุกมาโจมตีนะครับ ในสมัยพุกามเนี่ย ราชวงศ์พุกามก็รับเอาธรรมเนียมแบบแผนประเพณีในราชสำนักมอญเนี่ยไปเก็บทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงการงานดนตรีอาหารการกินเครื่องแต่งกายการสร้างเจดีย์เนี่ยรวมทั้งธรรมเนียมการทาแป้งทานาคาด้วยเพราะฉะนั้นจากอดีตนับพันปีหรือกว่าพันปีที่มอญรุ่งเรืองจนกระทั่งมายุคพม่ารุ่งเรืองตราบจนปัจจุบันนี้เนี่ยแป้งทานาคายังติดตรึงอยู่ที่ใบหน้าของชาวมอญชาวพม่าเลยไปถึงชาวยะไข่ชาวไทยใหญ่ชาวกะฉิ่นชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ในพื้นที่ราบลุ่มอิราวดีสารวินสะโตงทั้งหมดเลยเกี่ยวกับปัจจุบันนี้เลยมากระทั่งถึงประเทศไทยนะฮะปัจจุบันนี้มีครีมทาหน้าขาวหลายยี่ห้อเลยนะครับที่แข่งกันประกาศว่าของฉันก็มีส่วนผสมของสมุนไพรประทินผิวทานาคาซึ่งเป็นตำนานความงามของสาวพม่าครับคุณวิทยาครับ
ค่ะ เมื่อพูดคำว่าตำนานแล้วเนี่ย ท่านผู้ฟังก็คงอยากจะให้คุณธีรภาพเนี่ยเล่าถึงตำนานเกี่ยวกับทานาคาที่มันมีเรื่องทำไมจึงเรียกว่ามหัศจรรย์ทานาคาค่ะ
ก็ตำนานก็มีบอกว่าในสมัยเมื่อพันกว่าปีก่อนนะครับกษัตริย์มอญพร้อมด้วย พระมเหสีเนี่ยก็เสด็จไปแปรพระราชฐานบนดอยแห่งหนึ่งนะครับบนดอยแห่งนั้นเนี่ยอุดมไปด้วยต้นทานาคาแต่ว่าต้นทานาคาในสมัยนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตำนานนะครับ ต้นทานาคาสมัยนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีกลิ่นหอมเหมือนสมัยนี้แต่ว่าพระมเหสีของกษัตริย์มอญองค์นั้นทรงทำผอบเครื่องหอมตกพื้นฮะพวกเครื่องหอมก็คงจะเป็นพวกแป้งร่ำที่ทำมาจากผงของ กลีบดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะครับที่เราทำกันเช่นกระดังงามะลิอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะทำตกไปที่พื้นนะครับปรากฏว่าผ่านฤดูฝนเป็นหนึ่งฤดูกาลมีต้นทานาคาต้นใหม่ที่งอกขึ้นมาภายหลังมีกลิ่นหอมตรึงใจมากนะครับชาวพม่าจึงนำมาเป็นประทินผิวมาจับเป็นทุกวันนี้ผู้หญิงชาวพม่านะครับที่ขึ้นชื่อลือชาว่าทาแป้งสมุนไพรทานาคาแล้วมีอำนาจนะครับก็คือพระนางสุพยรัตน์ซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าสีป่อ หรือที่อังกฤษเรียกว่าพระเจ้าทีบอกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่าในสมัย ราชวงศ์คองบองนะครับซึ่งมีราชธานีสุดท้ายอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ทรงเป็นมเหสีที่ขึ้นมามีอำนาจ แล้วก็ทรงมีพระราชอำนาจเหนือพระราชสวามีคือพระเจ้าสีป่อก็มีการล่ำลือกันว่าพระนางนั้นใช้เวลาในแต่ละวันไปกับการทาแป้งสมุนไพรประทินผิวทานาคาทาแบบทั้งตัวทาจนกระทั่งหอมไป3ห้องมัดใจพระราชาก็คือพระเจ้าพระสวามีก็คือพระเจ้าสีป่อนะฮะจนกระทั่งพระเจ้าสีป่อยอมตกอยู่ภายใต้อำนาจนะครับนางก็หยิบฉวยเอาใช้อำนาจของสามีในการจะทำสิ่งที่ไม่ดีเช่นการฉ้อฉลเอางบประมาณเอาเงินในคลังของหลวงเนี่ยไป ซื้อเพชรนิลจินดาจนกระทั่งบ้านเมืองอ่อนแอแล้วก็เป็นเหตุให้มีการเสียเมืองอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งบางคนก็บอกว่าแหมดูจะเป็นการโยนความผิดไปให้กับผู้หญิงมากเกินไปแท้ที่จริงว่าผู้ชายอ่อนแอมากกว่าแล้วก็ไปโทษผู้หญิง ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตอนนั้น ในสมัยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วสมัยพระนางสุพยรัตน์นั้นใครก็ไม่อาจต้านทานอำนาจของอังกฤษได้นะครับต่อให้แข็งเข้มแข็งยังไงก็ตามตอนนั้นอังกฤษนั้นยิ่งใหญ่มากเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปโทษนางสุพยรัตน์อย่างเดียวนั้นก็ไม่ถูกต้องแต่ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับทานาคาตรงที่ว่าร่ำลือกันว่านางสุพยรัตน์นั้นทาแป้งทานาคาแบบทั้งตัวหอมไป3ห้องมัดใจสามีเช่นนี้เองครับทำให้นางสุพยรัตน์นั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นซูสีไทเฮาแห่งลุ่มอิราวดีโดยมีสมุนไพรทานาคาเป็นเครื่องมือมัดใจพระสวามีครับ
อืมท่านสุภาพสตรีหลายท่านก็ฟังไว้นะคะจะมัดใจสามีด้วยทานาคาก็คงจะต้องทุ่มทุนเวลาแล้วก็ทุ่มทุนซื้อทานาคามากหน่อยนะคะ
ครับ
ค่ะใช้งบประมาณนี่ก็พอสมควรนะคะแต่ใช้เวลานี่ก็แล้วที่สำคัญคือเวลาเดินทางไปไหนนี่หน้าก็จะเหมือนสาวพม่าใช่ไหมคะ จะเต็มไปด้วยแป้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แต่ว่าสาวพม่ายุคใหม่อย่างเช่นแอร์โฮสเตสนะครับผมก็เคยสัมภาษณ์เธอนะฮะแอร์โฮสเตสสาวพม่าเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะแอร์โฮสเตสนี่เขาก็เราก็จะไม่เห็น เป็นดวงดวงกลมๆแป้งทานาคาที่ผิวที่แก้มของเธอหรอกครับแต่ว่าเธอเล่าให้ฟังว่าก่อนที่เธอจะทาแป้งพับสมัยใหม่เนี่ยเธอจะรองพื้นด้วยทานาคาก่อนเป็นลำดับแรกเพราะว่าทานาคาเนี่ยช่วยในการที่ทำให้เธอป้องกันสิวป้องกันฝ้านะครับช่วยไม่ให้ช่วยแก้ดูดซับเหงื่อได้
อืม อืม
นะครับและจากนั้นเธอจึงทาแป้งสมัยใหม่แล้วก็ทาลิปสติกเพราะนั้นกล่าวได้ว่าแม้ว่าจะก้าวมาสู่ยุคโลกาภิวัตน์แล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ยังอยู่ในอยู่ที่ผิวแก้มผิวหน้าของสาวพม่าทุกสาขาวิชาชีพทุกชนชั้นก็ว่าได้ครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์แป้งทานาคาไปหลายรูปแบบเลยพื้นฐานที่สุดเลยนะฮะคุณ ลิปดาท่านผู้ฟังครับเวลาที่เราไปตลาดพม่าทุกที่เลยนะฮะก็จะเห็นเขาจะมีคนขายเครื่องแบกระดินเนี่ยนะฮะด้วยการเอาท่อนทานาคานะครับซึ่งตัดเป็นท่อนๆยาวประมาณสัก2คืบหรือคืบหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งผ่าศูนย์กลางประมาณสัก2นิ้ววางขายอันนี้ถือว่าเป็นแป้งทานาคาแบบพื้นฐานที่สุดคนยากคนจนใช้กันแพร่หลายมากแท่งหนึ่งประมาณ 3-4 บาท 4-5 บาทใช้ได้เป็นเดือนนะครับเพียงแต่ว่าต้องซื้อแท่นหินแกรนิตกลมๆซึ่งผ่าศูนย์กลางประมาณสัก6นิ้วนะครับครึ่งฟุตเนี่ยนะฮะวางไว้ที่บ้านเลยวางไว้ตรงทางที่เดินผ่านไปผ่านมาในบ้านเช้าขึ้นมาก็วักน้ำเล็กๆวักน้ำนิดนึงเทไปที่ทาไปที่แป้งที่หินนะฮะแผ่นหินนั้นแล้วก็เอาแท่งทานาคาฝนได้เป็นคล้ายๆเนื้อครีมออกมาแล้วเนี่ยก็เอานิ้วปาดมาแตะที่มือที่แก้มแล้วก็เอาหวีเสนียดหวีที่เป็นซี่ๆนะฮะหรือแปรงสีฟันที่เย็นแล้วนะฮะเอามาเกลี่ยให้สวยงามถ้ามีเวลามากหน่อยก็ทำเป็นรูปใบไม้นะอันนี้ถือว่าเป็นแป้งทานาคาในชีวิตพื้นฐานของชาวพม่าที่สุดปัจจุบันนี้ก็มีการพัฒนาทำเป็นกระปุกทำเป็นน้ำอบทำเป็นครีมทำเป็นก้อนสบู่ก็มีล่าสุดที่ผมไปเจอเนี่ยเขาทำเป็นผงสำหรับให้เอาไปใช้กับโรงแรมรีสอร์ทที่ทำสปาเอาไว้ผสมน้ำให้กับแขกชาวต่างชาติอาบน้ำอาบแป้งทานาคานี้ไปเลยก็มีครับคุณลิปดาครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากเป็นสมุนไพรแล้วก็คือเป็นเครื่องสำอางนะคะ เป็นเครื่องประทินโฉมจริงๆนะคะ ตำนานทานาคายังมีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
ความที่อยู่ในชีวิตประจำวันของชาวพม่านะครับผมก็เวลาไปพม่าก็จะชอบดูโฆษณานะฮะก็จะมีโฆษณาทานาคาเนี่ยเยอะมากเลยเพราะว่ามีการแข่งกันพัฒนาแป้งทานาคามีการแข่งกันว่าใช้ครีมทานาคาแล้วเนี่ยคุณอยากจะใช้โชคดีได้ที่ทาแล้วเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยซ่อนอยู่ในแป้งทานาคาสาวก็จะซื้อกระปุกครีมมาใหญ่เลยแล้วก็ทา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 เพื่อจะเอาเพื่อจะได้รางวัลนี่ก็เป็นวิธีการชิงโชคอย่างหนึ่งแบบสาวพม่าแบบทานาคานี้ก็มีครับ
ค่ะ คุณธีรภาพคะ ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ เขาก้าวหน้าไปถึงขั้นนาโนไหมคะสำหรับแป้งทานาคาเนี่ยค่ะ
เท่าที่ทราบยังไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มส่งออกนะครับทำเป็นซองสปาส่งออกแล้วก็มีครับเพราะฉะนั้นในบ้านเราเนี่ยก็จะนิยมเอามาใช้กันมากๆเลยแล้วก็ใช้อย่างเปิดเผยแล้วด้วยว่าเนื่องจากว่าสมุนไพรเป็นสีทานาคานั้นไม่มีพิษภัยนะครับไม่มีส่วนผสมของสารเคมีหรือคอสเมติกนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจึงเห็นผมไปในชนบทแถวพุกามแถวมันเดเลเนี่ยนั่งๆอยู่ก็เห็น เวลาที่ไปหน้าร้อนๆเนี่ยเห็นคนเฒ่าคนแก่นะครับนอกจากสูบบุหรี่ขี้โยแล้วเนี่ยบุหรี่ขี้โยมนโตๆเป็นสัญลักษณ์ของพม่าของมอญอย่างนึงเขาก็จะเอาเทน้ำใส่แก้วน้ำแล้วก็เอาผงทานาคาโรยลงไปแล้วก็เอานิ้ววนๆๆในแก้วน้ำนั่นแล้วก็ยกดื่มเขาบอกว่าแก้กระหายน้ำชุ่มคอชื่นใจ เป็นอย่างดีนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความมหัศจรรย์อีกแบบหนึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ผมยังไม่เคยเห็นกับตานะฮะแต่ว่ามีคนเล่าให้ฟังว่าคนพม่าในชนบทนั้นเวลาที่โดนมีดบาดหรือว่ามีรอยแผลถลอกหกล้มฟกช้ำดำเขียวนิดหน่อยนี่นะฮะก็จะใช้แป้งสมุนไพรทานาคาสมานแผลได้แต่ว่าถ้าไปโดนฟันมาเวอร์วานี่คงช่วยไม่ได้นะครับงานนี้
ค่ะ ทีนี้ไอ้ลักษณะของต้นเนี่ยนะคะ หรือว่าในความรู้ในเชิงพฤกษศาสตร์เกี่ยวกับต้นทานาคาเนี่ยนะคะ ได้มีการเผยแพร่สู่สาธารณชนหรือว่าออกมาสู่ภายนอกไหมคะ หรือยังเป็นความลับอยู่
ก็มีการเผยแพร่ครับไม่ได้เป็นความลับเลยครับเพียงแต่ว่ามันขึ้นในเขตร้อนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแป้งทานาคาสมุนไพรเป็นสีทานาคาที่ใช้กันทั่วประเทศเหนือใต้ออกตกเนี่ยจะมาจากแหล่งเดียวเลยที่เขต dry zone เขต dry zone ก็คือแถบเมืองพุกามแปรมันดาเลชเวโบนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับมีชื่อทางพฤกษศาสตร์ว่า Limonia acutissima นะครับ Limonia acutissima นะครับซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งที่เปลือกมีกลิ่นหอมนะฮะต้นไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็อยู่ในเขตแห้งแล้งกึ่งทะเลทรายในเขต dry zone ซึ่งเขตนั้นเนี่ยมีการค้นพบบ่อน้ำมันด้วยนะครับซึ่งเป็นบ่อน้ำมันเก่าแก่ของพม่าที่เรียกว่ายีนางยองอยู่ในเขตนั้นด้วยนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้มีปริมาณน้ำมันมากพอเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังมีการสูบน้ำมันขึ้นมาใช้แต่ว่าก็คงใช้ในเขตเมืองแถวๆนั้นเท่านั้นเองครับนี่คือพื้นที่ของทานาคาที่เขาค้นพบนะครับก็คือแถบกลางๆประเทศหรือเขตลุ่มน้ำอิราวดีตอนบนซึ่งไม่ได้รับความเสียหายจากพายุไซโคลนนากีที่ผ่านมาครับคุณวิทยาครับ
ค่ะ ทีนี้เรามองในแง่ความห่วงใยนะคะ ของเราเนี่ยเคยมีไม้สัก เราก็ขายดิบขายดีนะคะ เราก็ตัดกันเสียจนไม้สักเนี่ยแทบจะหมดป่า ทานาคาเนี่ยในปัจจุบันมีการอนุรักษ์ไว้ไหมคะ หรือว่ามีการควบคุม
ครับเขาก็มีการ
ในเรื่องของการใช้ปริมาณการใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ควบคุมปริมาณการใช้เนี่ยคงควบคุมไม่ได้หรอกครับเพราะว่าใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วยิ่งโลกหันกลับไปหาภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาดั้งเดิมของความเป็นสมุนไพรซึ่งไม่มีสารพิษสารเคมีเนี่ยก็ยิ่งจะควบคุมปริมาณไม่ได้ถึงอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถึงจะมีการส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นผมทราบว่ามีการกรมป่าไม้ของพม่านั้นมีการพัฒนาพันธุ์ทานาคานะครับแล้วก็อนุรักษ์พันธุ์ดั้งเดิมเอาไว้แล้วก็ขยายพันธุ์ไปให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความพยายามที่จะหาพยายามที่จะไปปลูกในถิ่นที่อื่นที่นอกเขต dry zone หรือเขตแห้งแล้งกึ่งทะเลทรายเนี่ยแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่ามีการพัฒนาพันธุ์เพื่อให้มันหมายความว่ามีกลิ่นหอมมากขึ้นหรือไม่ก็มีการปลูกกันมากขึ้นในเขตนั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีตำนานอีกบอกว่าความที่ใช้สมุนไพรประทินผิวทานาคากันมาเก่าแก่เนี่ยชาวมอญชาวพม่าเชื่อว่าแผ่นหินที่ใช้ฝนทานาคานั้นเป็นของสูงนะครับคุณ วิจาครับท่านผู้ฟังครับต้องเก็บไว้เป็นอย่างดีห้ามใครเดินข้ามเชื่อกันว่ามีผีนัดนะครับผีนัดนี่เป็นภูตชั้นสูงเขาบอกว่านัดเนี่ยเป็นมีฐานะที่ต่ำกว่าเทวดาแต่สูงกว่าผีนะครับซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพม่านับถือรองลงมาจากศาสนาพุทธเนี่ยเขาบอกว่าแผ่นหินที่ใช้ฝนทานาคานั้นมีนัดที่ชื่อว่าเจ้าไปยิงนะครับเป็นภาษาพม่านะครับคอยดูแลรักษาไว้เพราะฉะนั้นนอกจากต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีห้ามใครเดินข้ามห้ามไปเตะห้ามไปอะไรแล้วเนี่ยยังต้องทำพิธีเซ่นสรวงบูชาเป็นประจำทุกปีในวันแรม1ค่ำหลังออกพรรษานะครับแล้วก็เชื่อกันว่านัดเจ้าประยิงนั้นจะให้พรจะอำนวยพรให้มีความงามสมปรารถนาแล้วก็จะได้สวยงามยิ่งมากๆขึ้นไปซะอีกนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยบางคนถึงกับตกแต่งประดับประดาแผ่นหินฝนทานาคาอย่างสวยงามวิริศมาหลาสมกับเป็นของสูงทีเดียวครับนี่ครับนี่คือสิ่งที่อยู่ในรากฐานชีวิตประจำวันของชาวพม่าถึงขั้นเชื่อกันว่าไอ้แท่นฝนหินนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทีเดียวครับท่านผู้ฟังครับคุณลิปดาครับ
ค่ะ ค่ะถ้าหากว่าดูจากว่าเราต้องใช้กับใบหน้าเนี่ยมันก็น่าจะ สอดคล้องกับวิถีความคิดแบบไทยๆนะคะว่ามงคลอยู่ที่หน้าเพราะฉะนั้นอะไรที่ใช้กับหน้าเนี่ยถือว่าเป็นของมงคลเวลาเราหมดอีกแล้วล่ะค่ะคุณธีรภาพคะ
ครับ
<laughs> ค่ะดิฉันก็คิดว่าวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องความงามดิฉันคิดว่าความงามที่แท้จริงนั้นคือสิ่งที่อยู่ภายใต้ใบหน้าที่งดงามก็คือจิตใจที่งดงามหรือว่าความดีงามที่ได้ทำอยู่นะคะดิฉันคิดว่าชาวพม่าที่งดงามอีกอันหนึ่งก็คือการเป็นพุทธศาสนิกชนที่เคร่งครัดนะคะการยึดมั่นอยู่ในศีลธรรมที่ดีงามดิฉันคิดว่าส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราน่าจะเผยแพร่ความคิดนี้สู่เยาวชนหรือว่าคุณสุภาพสตรีของบ้านเรานะคะว่าการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามแต่ดั้งเดิมหรือการอยู่อย่างประหยัดคุณธีรภาพมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมคะในแง่ของความงามที่เราจะนำเสนอในสัปดาห์นี้ค่ะ
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ครับผมก็อยากจะเสริมว่าเนื่องจากว่ามันเป็นกระแสแฟชั่นและเกิดเนื่องมาจากความพยายามของ ผู้ผลิตครีมผิวขาวนี่นะครับทำให้มันเกิดค่านิยมผิดๆว่าคน จะได้รับความนิยมหรือว่าคนจะเด่นจะดังจะได้รับความสนใจนั้นจะต้องมีผิวขาวนะครับซึ่งบางทีมันก็เป็นความเข้าใจผิดว่าจริงๆแล้วถ้าผิวขาวอย่างเดียวแต่จิตใจนั้นต่ำทรามหรือสกปรกหรือว่าดำนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะให้คนนั้นได้รับความสนใจอย่างแท้จริงได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นด้วยกับคุณลิปดาว่าแท้ที่จริงแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าผิวที่นวลเนียนและขาวนั้นก็คือความสะอาดของจิตใจนั่นเองครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะก็อีกส่วนหนึ่งที่ดิฉันจะเสริมก็คือคนผิวดำเนี่ยอย่าน้อยใจนะคะเพราะว่าความงามนั้นแล้วแต่ชาติไหนจะมองเราอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าบางชนชาติก็นิยมคนดำนะคะหรือแม้กระทั่งคนอ้วนคนผอมเนี่ยนะคะก็คือแล้วแต่มุมมองที่แตกต่างกันเวลาหมดลงแล้วค่ะคุณธีรภาพคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนก็อำลาท่านผู้ฟังไปอีกแล้วค่ะจากดิฉันลิปดาจันทรศักดิ์
ผมธีรภาพประสิทธิ์กุลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะ